สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะพาคุณมาออกกำลังกายลดไขมันแถมดีท็อกซ์ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาระบบขับถ่ายผิวพรรณไม่ค่อยสดใสนะคะ รวมทั้งออกกำลังกายยังไงน้ำหนักก็ไม่ลดแถมขึ้นเนี่ยต้องทำตามเลยนะคะ เพราะว่านอกจากที่เราจะมาออกกำลังกายในวันนี้แล้วเนี่ยเราจะมาทำดีท็อกซ์ด้วย BEEP Cleanse Program นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมน้ำผักผลไม้สกัดเย็นค่ะ ที่ช่วยให้หุ่นของเรานะคะ ดูลีนขับล้างสารพิษนะคะ และมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะคิดค้นสูตรแล้วก็กำหนดช่วงเวลาในการทานเนี่ยโดยนักโภชนาการระดับประเทศเลยค่ะ รวมทั้งนะคะเขาจะใช้ในส่วนของ superfruit แล้วก็ superfood ค่ะ เป็นส่วนประกอบนะคะ บอกเลยว่ามีวิตามินเต็มขวดอัดแน่นทุกขวดแน่นอนค่ะ รวมทั้งล็อกคุณค่าสารอาหารด้วยนวัตกรรม HPP ค่ะ เพื่อคงคุณค่าแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้ดีที่สุดค่ะ และลืมไปได้เลยค่ะว่าการทานน้ำผักผลไม้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ยากนะคะ เพราะของเขาเนี่ยแต่ละสูตรทานง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะมาอธิบายให้นะคะ ว่าจะต้องทานแต่ละสูตรยังไง แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายของวันนี้กันก่อนค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายของเราในวันนี้นะคะ จะเป็น สิบสอง ท่าที่เราสามารถลดไขมันได้ แต่เป็นท่าออกกำลังกายที่ไม่หนักค่ะง่ายๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายของเราเป็นการออกกำลังกายง่ายๆ ที่เราสามารถทำควบคู่กับการทำดีท็อกซ์ได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจทำดีท็อกซ์ค่ะดาวขอแนะนำโปรแกรม BEEP Cleanse Program นะคะ ซึ่งดาวเองเนี่ยก็ลองทำได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่คือรูปก่อนที่ดาวจะทำนะคะ พอทำไป ห้า วันปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าหน้าท้องเนี่ยยุบลงค่ะ แถมผิวพรรณเนี่ยสุขภาพดีขึ้น รวมทั้งอาการท้องผูกเนี่ยก็ค่อยๆ ดีขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องทนหิวนะคะ เพราะว่าเราสามารถทำดีท็อกซ์แล้วก็ทานอาหารได้ตามปกติเลยค่ะ ในโปรแกรมจะมีทั้งหมด หก สูตรนะคะ ใน หนึ่ง วันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Green Cider ค่ะ เราจะทานช่วงก่อนอาหารเช้านะคะ เคลียร์ไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลค่ะ เพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ให้สดชื่นทุกเช้าเลยนะคะ สูตรที่ สอง คือ Ginger ค่ะ เราจะทานหลังอาหารเช้านะคะ เคลียร์ระบบเผาผลาญให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายค่ะ สูตรที่ สาม ก็คือจะเป็นสูตร Green Dream นะคะ เราจะทานก่อนอาหารกลางวันค่ะ เคลียร์อาการบวมจากโซเดียมช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายและลดความเครียดค่ะ ต่อไปจะเป็น Detox Shot นะคะ เราจะทานหลังอาหารกลางวันค่ะ เคลียร์โลหะหนัก เร่งกระบวนการดีท็อกซ์นะคะ ปรับสมดุลกรดด่างของร่างกายค่ะ สูตรที่ ห้า เป็น Harvest Green นะคะ เราจะทานก่อนอาหารเย็นค่ะ ช่วยเคลียร์ระบบทางเดินอาหารให้สะอาดพร้อมขับคอเลสเตอรอลค่ะ และสุดท้ายก่อนนอนค่ะ เราจะทานสูตร Reboot นะคะ เพื่อช่วยเคลียร์ลำไส้กระตุ้นระบบขับถ่าย แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งเราสามารถทานควบคู่กับอาหารหลักของเราได้เลยเป็นระยะเวลา ห้า วันนะคะ และเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ดีขึ้นเนี่ย บีบเขาก็จะมีการแนะนำการเลือกทานอาหารค่ะ ที่สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเห็นผลลัพธ์จากการทำดีท็อกซ์ได้เพิ่มขึ้นค่ะ และเพื่อเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเนี่ยดาวแนะนำให้ทำเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ขับล้างสารพิษ ให้ลำไส้ของเราเนี่ยสะอาดค่ะ เวลาเราทานของดีๆเข้าไปเนี่ยก็จะได้ย่อยง่ายแล้วก็ดูดซึมได้ดีนะคะ รวมทั้งเป็นการ boost ระบบเผาผลาญด้วยค่ะ เพื่อให้การลดน้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นด้วยนะคะ และจุดเด่นของบีบเนี่ยก็คืออยู่ที่แต่ละสูตรของเขาเลยค่ะ สูตรของเขาเป็นแบบเฉพาะนะคะ ที่ออกแบบแล้วก็คิดค้นด้วยนักโภชนาการระดับประเทศในห้องแลบส่วนตัวเลยค่ะ และแต่ละสูตรเนี่ยเขาจะมีฉลากนะคะ ที่บอกคุณค่าทางสารอาหารข้างๆขวดเลยค่ะ และผ่านการรับรองของอย.อีกด้วยนะคะ รวมทั้งจะไม่มีการใส่สารกันบูดสารกันเสีย ไม่มีการแต่งกลิ่นแต่งสีหรือน้ำตาลทรายนะคะ บอกว่า ทุกขวดเนี่ยให้คุณค่าที่อัดแน่นค่ะ แล้วก็ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ กระบวนการในการทำของเขาเนี่ยจะไม่ผ่านความร้อนนะคะ ก็คือจะเป็นการบีบคั้นสกัดเย็นค่ะ แล้วก็ล็อกคุณค่าสารอาหารด้วยนวัตกรรม เอช พี พี นะคะ ถ้าหากว่าเราทานต่อเนื่องก็คือเห็นผลลัพธ์ชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะ วัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยก็คือผ่านการรับรองนะคะ มาตรฐานจากการผลิตทางการอินทรีย์ที่ดีนะคะ การทำความสะอาดเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบโอโซนแล้วก็อัลตราโซนิกค่ะ และมีการผลิตที่มีมาตรฐานระดับโลกเลยค่ะ อย่าง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี หรือว่าฮาลาลค่ะ ก็คือเราสามารถมั่นใจในเรื่องของความสะอาดปลอดภัย มั่นใจได้เลยว่าไม่มีโลหะหนักตกค้างนะคะ หรือว่าสารแปลกปลอมเจือปนมาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วม BEEP Cleanse Program ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ จาก สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเหลือเพียง สองพันห้าร้อย เท่านั้นค่ะ แถมกระเป๋าความเย็นนะคะ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ beep dot asia นะคะ หรือที่ Facebook BEEP HPP Cold-Pressed ค่ะ หรือที่ IG และ ไลน์ นะคะ at beep thailand นั่นเองค่ะ